น้อมกราบสวัสดีมิตรทางจิต ทางบ้านทุกท่านนะคะญาติธรรมทุกท่านแล้วก็กราบสวัสดี พี่วัน ชิตาวัญชานนท์นะคะดิฉันนางพิมพจีพิพันธคุณกรนะคะขอ กราบสาธยายธรรมง่ายๆนะคะในการปฏิบัติธรรมของดิฉันที่บ้านนะคะ ส่วนมากที่จะปฏิบัติธรรมที่บ้าน ก็จะมีใช้หนังสือที่เป็นคู่มือปฏิบัติธรรมเล่มนี้ค่ะแต่ว่าบางวันก็จะทำทางลัดไม่ได้ สวดมนต์ทั้งเล่มอะค่ะแต่ง่ายๆที่ทำอยู่ที่บ้านเนี่ยเบื้องต้น ที่ครูบาอาจารย์พี่วันท่านได้สอนนะคะก็คือกล่าวคำอธิษฐานจิตเนี่ยค่ะ ที่อย่างที่พี่ๆเขาพาสอนทำนะคะในหนังสือหน้า5แล้วก็จะทำอัญเชิญพลังบุญจากพระนิพพานทำบ่อยได้ที่เท่าไรยิ่งดีนะคะพี่วันพาทำแล้วก็จะมีกล่าวบทขอขมากรรมนะคะส่วน ต่อมาเนี่ยดิฉันก็จะนั่ง ทำอานาปานสติอันแรกก็คือจะต้องกล่าวคำสมทานพระกรรมฐานก่อน นะคะก็อีทาง คำพระกรรมฐานก็นะโม3จบนะคะแล้วก็อิมาหังภัคควาอัตตภวังตุมหากังปริชัจฉามินะคะแล้วก็กล่าวทำตามหนังสือที่สวดมนต์เนี่ยค่ะ แล้วก็พอนั่งกรรมฐานได้สัก5นาทีที่แบบเร็วอะค่ะส่วนมากจะทำแบบเร็ว ก็น้อมขอพร ขอพรก็ส่วนมากทางโลกก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเงินทั้งนั้นนะคะขอเงินก้อนโตๆมาทำหน้าที่ทางโลกก็ขอโภคทรัพย์ ให้มีมากมาย ได้รับความเมตตาจากทุกดวงจิตใครพบเห็นก็ให้เมตตาเรานะคะให้ความ แรงอธิษฐานนั้นมาเร็วและมาแรงนะคะ แล้วก็ กล่าวคำอุทิศส่วนกุศล ก็อีทางบุญญาพลัง ตัวอย่างนะคะอีทางบุญญาพลัง ผลบุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้ทำดีแล้วสำเร็จแล้วตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติขอจงรวมตัวกันเป็นหนึ่งและขอน้อมถวายองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ อันมีสมเด็จพ่อองค์ปฐมบรมธรรมบิดาเป็นที่สุด พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระบาททุกพระองค์ พระอรหันต์ขีณาสพบนชั้นพระนิพพานอันมี องค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงปู่ปาน ท่านแม่ศรีทั้งสามพระองค์ท่านแม่ดารารัศมีท่านแม่ทุกพระองค์และองค์ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ขอพระเมตตาขอพระบารมีโปรดอนุเคราะห์สงเคราะห์แผ่บุญกุศลไปยังเจ้ากรรมนายเวรของลูกทุกภพทุกชาติที่ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีขอให้มาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญและแผ่และเมตตาอโหสิกรรมให้ลูกได้เทินเจ้าค่ะ แล้วก็จะกล่าวคำอธิษฐานใดๆที่ต้องการตามแรงอธิษฐานของเรานะคะ ก็ขอจบคำสาธยายธรรมแต่เพียงเท่านี้เจ้าค่ะ สาธุสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ สาธุ สาธุ
อนุโมทนามิค่ะ
อนุโม ทนา